ตั้งแต่ที่เขานะคะได้พบได้เจอได้รู้จักคุณนะคะ มันมีความคิดอะไรนะคะผุดเข้ามาในความคิดในความรู้สึกของเขาบ้างนะ ก็สวัสดีนะคะ ทุกๆคนมาพบกับแม่หมอจ้าในคลิปแบบ random นะคะ มาเรานะคะไปส่องความคิดส่องพลังงานของเขาคนนั้นกันดีกว่านะคะ ไม่ว่าคุณและเขาตอนนี้จะสถานะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปดูกันว่าตั้งแต่ที่เขาเนี่ยนะคะเอ่อได้รู้จักเรานะคะ ได้พบเราเนี่ย มันทำให้มีทำให้เขาเนี่ยนะคะบังเกิดความคิดอะไรขึ้นมาบ้างนะคะในหัวในความรู้สึกเขานะ แม่หมอขอห้าใบจ้าอะไรเนี่ยเอ่อ The Lover ค่ะน่าจะเป็น The Lover นะคะอันนี้ อ๋อสี่ไม้จ้าอันนี้สี่ไม้นะคะ และอะไรเอ่ยเอ่อ Queen ถือถ้วยนะจ๊ะ และอะไรอีกจ้าว้าวมา เอ่ออะไรอีกจ้า Queen ถือเหรียญนะคะ และอะไรอีกจ้าเอ่อ Justice นะคะ สุดท้ายอ่ะใต้สำรับนะคะเป็นอะไรใต้สำรับนะคะเป็นเก้าถ้วยนั่นเองจ้ามาเรามาดูดีกว่าตั้งแต่วันที่เขานะคะได้พบได้รู้จักกับคุณนะคะ มันทำให้เขาเนี่ยบังเกิด ความคิดอะไรขึ้นมาใน ในในจิตใจนะคะในความรู้สึกของเขาบ้างนะคะ มาเรามาวิเคราะห์มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ใต้สำรับเป็นเก้าถ้วยนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างผ่านเนาะ ผ่านความรักผ่านความสัมพันธ์ใดๆมาค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนก็ มีตัวเลือกเจ้าชู้ บางคนก็พบเจอกับความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่สมหวังอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขามีประสบการณ์ทางด้านความรักมานะคะ คือให้คุณรู้ไว้เลยนะคะ การที่เขานะได้มาพบมาเจอมารู้จักคุณนะคะสิ่งที่เขาได้มากกว่าความความจริงใจเนาะความความรู้สึกดีความจริงใจนะคะ มันมันนอกเหนือกว่านั้นน่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เขาเนี่ยเหมือนอบอุ่นอืมอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยทางด้านของความรู้สึกนะคะ มันมันทำให้เขารู้สึกตรงเนี้ยขึ้นมา อืม คือคุณน่ะ คุณเหมือนไปเปิดตาเนาะเหมือนไปเปิดตาให้เขาเนี่ยนะคะได้ ได้ได้พบกับ ได้พบกับอะไรบางอย่างเหมือนได้พบกับสิ่งสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งเขาไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริงอะอย่างเช่นสมมุติเรื่องความสัมพันธ์ไม่อย่างที่บอกไปว่าเขาอะถ้าเขาเป็นคนที่เหมือนผ่านผ่านความสัมพันธ์มาเยอะหรือว่าเป็นคนที่เจ้าชู้อะไรคุณจะทำให้เขามีความรู้สึกเออเหมือนว่า เอ่อไม่ไม่รู้นะว่าตอนนี้คุณและเขาจะความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ แต่ว่าคุณน่ะคุณรู้ไว้เลยว่าสิ่งที่เขาคิดอะที่เขารู้สึกอะมันทำให้เขาเหมือนเหมือนเปิดเหมือนเปิดโลก เหมือนมีความรู้สึกที่แบบเออเอ่อความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกอบอุ่นจากการที่เราได้รับจากใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงเออไม่ว่าสุดท้ายแล้วคุณและเขานะคะจะไปสุดทางฝันไหมก็ตามแต่นะคะแต่คุณได้สอนบทเรียนได้ให้ได้ให้เอ่อความรู้สึกของเขานั่นนะคะทางด้านนี้ไปนั่นเองนะคะ อืม เขาเขาเขาเหมือนกับได้รับในสิ่งที่เหมือนกับว่าเขาเขาตามหา ได้ได้รับในสิ่งที่เขาเอ่อตามหาได้รับเหมือนความแบบ มันมันมันไม่รู้ดิมันเป็นสิ่งที่เขาเหมือนไม่เคยได้รับอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วแล้วเขาก็คิดว่าเออมันมีอยู่จริงมันอะไรอยู่จริงซึ่งซึ่งตอนนี้นะถึงแม้ว่าเออคุณและเขาจะแบบบางอาบางคนห่างเนอะบางคนห่างหรือว่าอาจจะยังไม่ห่างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามแต่คุณน่ะจะยังคงอยู่ในในจิตใจในในความทรงจำของเขา เออมันมันเป็นในแง่ของด้านของความรู้สึกอะในด้านของความรู้สึกนะคะที่แม่หมอมีมีความรู้สึกอย่างเงี้ยนะ มันเป็นในด้านของความรู้สึกในด้านที่แบบว่าเอ่อความรู้สึกล้วนๆนะโดยที่มันไม่ได้มีอะไรมาปะปนนะคะอืม เอ่อคือเปิดอะมันเปิดโลกเหมือนคิดว่าเออ เออเขาเรียกอะไร ความรักแบบนี้เออความรักแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้มันยังมีอยู่เหรอเออมันมันยังมีอ่าถ้าถ้าเกิดที่ผ่านมานะคะที่เขาได้เจอความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าตัวเขาเหมือนก็เป็นฝ่ายให้ให้อย่างเงี้ยสมมุติใช่ป่ะเขาก็ไปเจอคนหลอกเขาเจอบางคนบางบางครั้งก็ไปเจอความสัมพันธ์ที่เหมือนไม่คุ้มค่าต่อการที่เขาเหมือนเสียไปอะไรเงี้ยแต่ได้กลับคืนมาไม่คุ้มอะไรเงี้ยเออแล้วตอนที่เขาได้มาเจอกันนะก็ต้องขอบอกเลยว่าแรกๆเขาอาจจะเหมือนไม่ได้มั่นใจอืมอาจจะไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะคะเอ่อแต่พอ คือเขาก็คิดว่ามันคงจะเหมือนกับที่ผ่านๆมาอะไรเงี้ยแต่พอได้รู้จักคุณมากขึ้นหรืออยู่ใกล้ชิดอะไรอะไรกันต่างๆมากขึ้นมันก็ทำให้เขาเนี่ยนะคะเหมือนเปิดโลกเหมือนเปิดโลกไปเลยคุณคุณเหมือนแบบว่ามาเปิดแสงสว่างมาอะไรแบบนี้ให้เขาเนาะให้เขาเหมือนไม่ได้เห็นอีกมุมนึงอีกมุมนึงอีกด้านหนึ่งอีกด้านดีๆของความรักแล้วก็ความรู้สึกนั่นเองจ้าเอออ่ะและนี่นะคะก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะชาว Random นี้นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขานะคะรู้สึก แล้วก็มีความคิดที่มันผุดขึ้นมาในหัวในในความรู้สึกของเขานั่นเองจ้าเป็นยังไงกันบ้างคะก็ขอให้น้อมรับพลังงานดีๆพลังงานบวกๆจากไพ่ไปเลยนะจ๊ะใครที่เข้ามารับชมนะคะถ้าเรื่องราวโดนใจนะจ๊ะส่วนใครนะคะที่ฟังแล้วไม่มั่นใจว่าจะเป็นเรื่องราวของเราโหพลังงานดีเหลือเกินมันจะดีแบบนี้จริงๆไหมแม่หมอนะคะอยากมาเช็คพลังงานส่วนตัวอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักเข้ามาพูดมาคุยนะคะมาสอบถามรายละเอียดการดูดวงกันได้จ้า มาให้ ใครมีปัญหาอะไรเนาะมีความไม่สบายใจความทุกข์อะไรก็มาให้แม่หมอนะคะช่วยปลดล็อกกันไปได้จ้ะก็มาเข้ามาพูดคุยมาระบงระบายกันได้ค่ะเราก็จะพร้อมแก้ปัญหานะคะพร้อมปลดล็อกไปพร้อมๆกันจ้าใครสนใจนะคะใครที่ไว้ใจกันก็ลองลองทักเข้ามาดูละกันเออเอาวันนี้ก็เท่านี้แหละไม่มีอะไรมากนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าแล้วกันก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ค่อนข้างโอเคนะค่อนข้างโอเคค่อนข้างดีอ่ะเหมือนก็คุณไปไปทำให้เขาเห็นอีกมุมหนึ่งเนาะอีกมุมอีกด้านหนึ่งของของความรู้สึกความรัก ที่ที่ในในมุมดีๆที่มันยังมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะโอเคจ้าแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยสำหรับการรับชมนะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย